เอ้ฮัลโหล oh my god สวัสดีครับทุกคนวันนี้ นี่วันนี้เรามีของเล่นชิ้นใหม่เป็นแม่วัวนะครับ มารีวิวให้น้องๆได้ดูกัน นี่ oh my god คราวนะครับ มีแม่วัวร้องเพลงข้างหลังก็จะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ว้าว แทนแทนแทนนี่เลยเจ้าแม่วัวตัวสวยงาม ดูรอบๆเขาก่อนนะครับ ว้าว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 นี่ช่องใส่แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะ เราใส่ไปเรียบร้อยแล้ว สวิตช์ off on เปิดปิด โอเค เดี๋ยวเรามาโชว์กันเลย เดี๋ยวเราโชว์กันเลยนะครับทุกคนนี่ โอเค ยูยู เดี๋ยวให้พี่กระต่ายมาช่วยเต้นเป็นเพื่อนดีกว่า โอ้ my god โอ้ยล้มไปแล้วทุกคน ไฮยาไฮยา โอ้ โอ้ยล้มอีกแล้ว นี่ ดูสิทุกคน พี่กระต่าย โอ้โหนี่เจ้าซีเล็กก็มา พี่โยเดี๋ยวจะล้มอีกไหมจะล้มอีกไหมโอ้โหเจ้ากระต่าย โอ้โหโอ้นี่ เฮ้ยนี่มีเจ้าลิงมาด้วยโอ้ my god ล้มไปแล้ว นี่พี่ลิงก็มานะครับอืม เอาระหว่างชีเล็กกับเจ้าลิง กำลังจะพากันต่อสู้กัน เอาแม่วัวก็มา โอ้ my god โอเค โอ้ ไหนดูสิ โอ้เรียบร้อยโอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับบ๊ายบาย ยูฮู